อยู่กับพระรามอีกสักรอบนะครับผมมา วิธีการทำพัดลมจากของเก่า นะครับพัดลมจากของเก่า เจอร้านเศษเหล็กหรือว่าของเหลือใช้นะครับ แล้วก็เอามา ต่อเข้ากับสายไฟ AC ธรรมดา
นี่ครับ อันนี้หางปลามีข้างเดียวก็ต้องเสียบตรงนี้ครับ
เอา นะครับ
ได้ไฟฝั่งนี้
ได้ไฟมาเทสหนึ่ง
แล้วก็ เหลือเส้นหนึ่ง หางปลา เสียบเอาครับ ปึ๊บ
เทสพัดลม
เสร็จเรียบร้อย ดูสายไฟไม่ชนกันก็เตรียมตัว
เอาแจ้งสีเลยมีสีดำเข้า ไปหาพัดลมเส้นหนึ่งแล้วก็สีอะไรมั่ง
สีดำเป็น
เป็น คอมมอนเป็น
คอมมอน แล้วก็ อีกทางหนึ่งเข้าร่วมกับคาปา
แล้วก็อีกสีขาวก็คือชุดสตาร์ทนะครับเวลาเราต่อ
เส้นหนึ่ง ชุด AC สลับไฟได้ครับ
สมมติว่า เราขี้เกียจไปซื้อพัดลมแล้วทำงานสมมติว่าเราทำงานร้อนหน้างานหรือไว้ข้างนอกไม่ต้องกลัวเพื่อนมาลัก เพราะมันหนัก พัดลมนะครับอย่างดี
เทสตัวนี้ถ้าใช้งานได้ผ่านก็จบ
ครับลองเสียบดู
โอเค
ครับเสียบดู
ลุ้นด้วยกัน
ครับ
ปึ๊บ นี่
กับพัดลมนู้นไหนแรงดีกว่าพอๆกันนะ
ร้อยครับ อันนี้ แรงกว่าครับ
นี่แรงกว่านะครับเวลาเรานั่งทำงานนะครับ เราใครที่แบบ ต้องการประหยัดก็หาซื้อพัดลมของ คอยร้อนของแอร์มาทำเป็น
พัดลมนั่งทำงาน
ครับทำงานหรือในห้องก็ได้แต่มันใหญ่ไปนิดนะไว้ด้านนอกเวลาเรานั่งทำงานมันไม่ร้อนเนาะ อันนี้ขนาดลมขนาดนี้ ขนาดมีแผงบังอยู่นะ
ได้
เดี๋ยวถ้าเราแผงออกแรงลมจะเยอะกว่านี้อีก
มันแรงลมจะเยอะกว่านี้เพราะว่ามีลมให้โกยมาเต็มที่
นี่มันเต็มเลยมาเต็มเลยอ่ะ มาเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวเราทำการถอดคอยออกแล้วก็เดี๋ยวลองมาอีกทีว่าลมมันแรงไม่แรง
โอเคครับ
แล้วว่าไว้ให้พระรามใช้
จบละ
โอเค ก็ต้องรื้อหมดนะพระราม ต้องเอาคอมออกด้วยแล้วต้องเอาคอยออก ขันกันหลาเลย <laughs> จัดไปจัดไป เดี๋ยวต้องประกอบอีกที ครับนี่ครับ ถอดแบบชำนิชำนาญนะครับพระรามนะครับ พัดลมออกก่อน พัดลมออกก่อน เดี๋ยวเราจะเอาคอมออกกับแผงหลัง นะครับแล้วก็ทำโครงนี้ไว้เป็นพัดลม ลดจากเป็นแอร์จากแอร์เป็นอะไรนะ
จากแอร์เป็นพัดลมครับ
<laughs> ไม่ถ้าแอร์ต้องเสียค่าไฟเยอะใช่ไหม
ใช่
พัดลมเสียค่าไฟน้อยกว่าเดิมโอเคจัดไป นี่ตัวนี้ ลืมมาก่อนลืมมา เดี๋ยวเวลาล้างแอร์เนี่ยมันต้องถอดประมาณนี้พระรามต้องถอดฝาหน้าออกด้วย ถอดแบบชำนิชำนาญนะครับ จริงๆแล้วพระรามยังไม่เคยถอดใช่ไหม
ไม่เคยถอด
บอกกันตรงๆยังไม่เคยถอดแต่ว่าถอดแบบชำนิชำนาญ
ไม่เคยถอดครับ
ยกออกเลยโอเค นะครับ ยกขวาครอบออกก่อนเดี๋ยวต้องถอดคอมออก นะครับ อันนี้ใช้ครีมอะไรตัดก็ได้ ตัวนี้เป็นทิ้วนะครับเป็นทิ้วมันจะยิงนอกก็เรียกยิงนอกนะครับ แอร์รุ่นแบบนี้ยิงนอกตัวนี้คอมเปลี่ยนมาแล้วคิดว่านะ นี่อันนี้มันจะยึดกับชุดนี้ต้องเอาคอมเบอร์อะไรวะ13ป่ะ ในกระเป๋า13นี่รู้เลยรอบนี้ถอดแล้วรู้เลยเวลา service ใช่ไหมพระราม
ใช่
เวลาถ้าพระรามไป service รู้เลย ในกระเป๋าผมก็ได้13น่าจะมี ดูกระเป๋าช่างนะ
นี่
กระเป๋าช่าง
13
เนี่ย โอเค จัดไป ก็ถอดออกแล้วเดี๋ยวทำเป็นพัดลมธรรมดานะครับ แล้วก็ คอยก็ ขายเลยนะเพราะว่ามันไม่รู้จะไว้ทำไมนะของเสียนะ
ใช่
คอมเพรสเซอร์เสียตัวนี้ครับคอมเพรสเซอร์เสียครับ คอมเพรสเซอร์เสีย ใจน้อยอะคอมเพรสเซอร์เสียไวมาก ใจน้อยนี่
มันต้านทาน55ไมโครได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะมันสูงเกินแต่ตัวนู้นก็เขาใส่ มาเกิน
เกินเหมือนกัน 40แต่ยังใช้งานไม่นาน
ยังวิ่งได้อยู่แต่เมื่อกี้ตอนที่วิ่งมันก็แอมสูงนะ
ยังไม่ทันฟัง
ใช่ไหมแอมมัน4 แอม
ใช่
พอลดลงมาก็เหลือ2 แอม แสดงว่าของ ตัวนั้นเป็นของยี่ห้อยอร์กนะยอร์กคุณภาพนะครับสำหรับแอร์ ก็ตอนนี้ นายช่างพระรามกำลังถอด นะครับ นี่คือการถอดคอมเดี๋ยว ผมคัตเตอร์ตัดนี้พังๆเพื่อความรวดเร็ว นี่ผมขออนุญาตถ่ายรูป เดี๋ยวไปลง YouTube นะเนี่ยนะ ไม่พลาดนะ
ได้
จัดไปนะครับ คลิปนี้ รอบก่อนพระราม ผมถ่ายพระรามหนมันจะไหมหรอ ที่ไอ้เครื่องซักผ้าฮิตาชิ ใช่ไหม นั่นแหละถ่ายไปหน คัตเตอร์ตัดนะครับ
ตัวจีไม่ได้
พอถ่ายรูปแล้วผมดูแล้วมันทำงานยากว่ะ ยกเว้นทำเท่าอย่างเดียว โคกกาเสือ ตัวนี้ด้านโลนะครับตัวนี้ท่อใหญ่กว่านะครับ ด้านโล ด้านโลด้านโล เดี๋ยวตัดเลย โอเคออกไปหนึ่งอัน เดี๋ยวนะตัดอีกอัน เอาให้พระรามตัดดีกว่าผมถ่ายรูปดู อีกนิด ชนขึ้นบนอีก คนถ่ายรูปได้กินกาแฟด้วย
นี่คัตเตอร์อย่างดีครับ
ตัวนี้ทัตโก้ครับทัตโก้แต่ว่ามันโดนน้ำยาล้างระบบ ตัวหนึ่ง500รู้สึกว่าประมาณ500ตัวนึง ของทั่วไปมันเท่าไหร่100 กว่าบาทได้ไหม
100 กว่าบาท ไม่ถึง100ก็มีนะ
ไม่หรอก ใช้ของดีบ้างไว้ข่มเพื่อนจริงไม่ทำไม่ใช่เป็น เอาเรา ใช้ของดีไว้บ้างไว้ข่มเพื่อนนี่ไม่
เดี๋ยวก็วิธีก่อน
ออกไหมนี่ต้องถอดตัวนี้ออกก่อน ตามหลักการเดี๋ยวไปพระราม ไปถอดหน้างานแล้วได้รู้นี่ต้องถอดฝานี้ออกก่อน เดี๋ยวค่อยประกอบเข้าไปใหม่ สว่านบอสเลยนะ แต่จริงไม่ใช่ของจีนใช้ดีกว่าแล้วตอนนี้
บอนะ
<laughs> ขยับนิดนึงนั่นแหละประมาณนั้นแล้วได้รู้ไงวิธีการถอดบางทีมัน
อืม
เราไปนั่งเสียเวลากับมันนี่ถอดน็อต2ตัวใช่ไหม
ใช่สองตัวนี้ใช้เว
ทีนี้ สบายเลยออก
ลาครึ่งชั่วโมง
นี่ถอดง่ายเลยได้รู้ วิธีการถอด แล้วก็เดี๋ยวยกไอ้นี้ขึ้นไปก็ถอดตัวนี้ ไอ้นี้น็อตมันจะติด อันนี้เจ็คนี้ไว้ใช้ได้นะเพิ่ม เจ็คตัวเนี้ยสายไฟตัวเนี้ย มันทน มันค่อนข้างเดี๋ยวเอาไปลองไอ้นู้นได้เลยคอมตัวนู้น แต่คอมนู้นน่าจะกินเอ็มสูงกว่านี้ ตัวนู้นตัดเหมือนกันนะลองให้ตัดเลยนะ
อืม
มันกินแอมสูง
ไม่ได้ตัดแต่สายไฟมันร้อน คอมมันไม่ออก
เฮ้ยนี่มีบ้านมีกราวด้วยวะ
นี่
มีมาตั้งนานแล้วกราว
เนี่ย อีกตัวหนึ่ง
นี่เศษเหล็กได้สัก200ได้ป่ะ
หักก่อน
ตัวนึงได้นะ โคกระเสือพอดี
ชื่อ เหนียวเลยนี่
ใช่ ถ้าไม่ได้ถอดจะไม่รู้ว่าอุปกรณ์ตัวส่วนไหนอยู่ไหนเรา
ใช่
ขั้นตอนเราจะมึน พอเราถอดปั๊บนี้ไปเจอนั้นรู้เลยจะเปลี่ยนคอมเสียหรือว่า maintenance รู้เลยทีนี้ ต้องลองกับของเก่าก่อนของไม่ดีก่อน เราไปลองของลูกค้ามัน พอเราไปแล้วถอดอึกอักอึกอักอึกอักใช่ไหม
ใช่
แล้วลูกค้ามันจะดูว่าเรา ทำไม่เป็น
ไม่เป็นมืออาชีพ
นี่ ได้ถอดได้รู้ว่าส่วนไหนก่อนจริงงานมันไม่ได้ยากใช่ไหม แต่เราได้รู้ว่าส่วนไหนก่อนส่วนไหนหลัง ประมาณนั้น คืนนี้ต้องเจอโคกกระเสือนะ
เจอ
ทำไปทำมานะ หาทุนแล้วหาทุน
มาทุนแล้ว ยังขาดเศษเหล็กอะ
จำเป็นนะ พังไว้ทำไมเดี๋ยวก็ต้องพาไปหลอมทำไม มันได้มีชีวิตขึ้นมาอีกนะ ยกออกไปพาไปหลอม
ชัว
พาไปหลอมพาไปหลอมนะครับถอดออกมานะครับ
มือ
ออกมาแล้วคอมตายคอมเสียนะครับตัวนี้
ของซีเว่นของแข็ง
ตัวเองคอแข็งแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็แผง ก็ต้องถอดชุดนี้3ตัว และด้านล่างอีกตัว แล้วก็ฝั่งนู้นก็น่าจะโอเคแล้วแล้วก็ประกอบเข้ามา น็อตนี้ไว้ใช้งานได้นะเบอร์14ใช้งานได้ แต่น็อต ตัวเนี้ยมัน work ตรงเป็นน็อต มันใส่น็อตมาอย่างนี้นะ ใส่น็อตขาวหมดเลยนะเหล็กขาวนะ
มันขา
ไม่ขึ้นหนิม บางยี่ห้อมันใส่น็อตไอ เหมือนของเสื้อผ้าเห็นไหม น็อต
สนิมพี่
สนิมไปถอดยากนี่ข้างหลังนี่ตัวนึงข้างหลังนี่ตัวแล้วก็ฝั่งนู้นตัว ก็ ไปอยู่ร้านเทเหล็กได้แล้ว เวลาเปลี่ยนแผงก็ประมาณเนี้ย เวลาเปลี่ยนแผงเผื่อมันรั่ว เนี่ยแผงตัวเนี้ยมันจะรั่วบางรุ่นนะ แล้วก็เราเอาแผงอื่นมาใส่เปลี่ยน ไม่ยาก แล้วถ้าเกิดสมมติว่ารุ่นแบบเนี้ย ถ้ามันเทสรั่วเราพาจุ่มน้ำเลย จุ่มน้ำทั้งเครื่องเลย ถอดระบบไฟออกก็จบ
หักเลยอ่ะ จะตัด
ขีมตัดเลยขีมตัดเลยขีมตัดเลยเดี๋ยวได้ประกอบเข้าไปใหม่ โอเค ทีนี้เราประกอบเข้าไปใหม่ ท่อนี้ตัดเลยก็ได้ ท่อนี้ มันจะมีตัวยึดหรือเปล่าถ้าไม่มีตัวนั้น มันจะยึดใส่พัดลมได้ไหม กลัวจะไม่ได้อะ ก็ถอดโครงหลังไปแล้ว หักเลยหัก ออกเลยหักทิ้ง แล้วก็อันนี้เก็บไว้ดีกว่าเผื่อมันไม่โครงมันไม่เข้า ลองดูก่อนผมก็ไม่รู้ว่ามันติดอะไรหรือเปล่า นี่น้ำมันออกไม่รู้มาจากไหน น้ำมันของเครื่อง ก่อนจะมาเป็นพัดลมเอานี้ออกก่อนไหมหรือไม่ต้อง ได้แล้วโอ้ประกอบเพื่อความรวดเร็ว ทีนี้เป็นตอนแรกเป็นแอร์ รอบนี้เป็นพัดลม นี่ครับวิธีการถอดนะหรือ เวลางานซ่อม
ขี้หมาครับ
นี่มาครับขี้มา เมื่อคืนตัดยางปะ หยุดหรือตัดอ่ะ
หยุด
หยุดก็แสดงว่าแรงยังดี
ขี้หมา
ทีนี้เอา ฝานี้ก่อน ฝานี้ก่อนก็ได้ ทำเป็นโครงพัดลม รอบนี้กลายเป็นพัดลมแล้วครับ
เดี๋ยวตัวก่อน
จากเป็นแอร์ กลายมาเป็นพัดลม ประหยัดไฟกว่าเดิม นะ ประหยัดไฟมากกว่าเดิมแน่นอน ใหญ่ไปไหมตัวนี้ ใหญ่ไปเจ้า เอาตัวนู้นเดี๋ยวตัวเล็กดีกว่า เพื่อใครไปตรงนี้นะ เมียจับครอบอ่ะ พอตรงนี้นี่ ฮะเรา
ฮะ
ว่าเมียจับครอบอ่ะ เดี๋ยวล็อกนี่ล็อกนี้เห็นไหมสำคัญครับ โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะพัดลมนะ
เริ่มเป็นโครงแล้ว
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ฝั่งนู้นมีตัวล็อกเปล่า ยังมีตัวล็อกไหมไม่มี เอาไม่ต้องไม่มีอ่ะ
ใคร
ไม่รู้ พักพวกคุณผมไม่รู้แล้วผมไม่รู้จัก ประมาณคุณ
สวัสดีครับ
ไว้เวะมาถ้ามาจังอยู่ไหม
ครับผม
ไว้โยกเครื่องซักผ้ามาโซ่ไหม
ได้ครับ
ปั้นเครื่องปั้นไม่ปั้น
อ๋อครับผม ได้ครับได้
อยู่ต่างวันเลยนะ
ครับผม โอเคเรียบร้อยครับ
ทำไปแล้วเอามากี่โมง
เรียบร้อย
ใส่พัดลมเลย ดูที่มันอ๋อมันจับกับด้านหน้าพอดี ไม่มีผลกลัวว่าพัดลมมันจะไม่มีโครงจับไงถ้าเราเลือกนะ บางรุ่น ไอ้ตัวนั้นตั้งบน อยู่คนละฝั่งกัน ไม่ขวานะ ประมาณนั้นแล้วก็มันยึดด้านล่างสองตัว กับยึดฝั่งนู้นก็เป็นโครง
เรียบร้อยนะครับ
ใช่ ตอนแรกเป็นแอร์ กลายมาเป็นพัดลมเฉย
หลังจากเป็นพัดลมแล้ว
<laughs>
เป็นเศษเหล็ก
ฝาครอบด้านบนอยู่นี่ ต้องใส่ฝาครอบด้วยเพื่อความสวยงาม อ๋อดีนะเขาบริการส่งให้ถึงที่นะ
ส่งให้มั่งไปรับมามั่ง
อยู่แล้ว เดี๋ยวเทสอีกรอบไหม ว่าลมดีไม่ดี มีเด็กไหมไม่มีเด็กใช่ไหม
ไม่มี
ถ้ามีเด็กไม่ได้ เปิดทิ้งไม่ได้เดี๋ยวมันจะเอามือไปมันไม่ safety นะตอนนี้นะ
ไม่มีตอนนี้
รู้สึกว่ามันไม่ safety แต่ว่าไม่มีเด็ก
เด็กมันไม่เล่น
ถ้ามีเด็กไม่ได้เลยครับ
ไม่มีเด็กเดี๋ยวค่อยเอา อุปกรณ์มา ปิด
ส่วน นี้ มันจะเป็น พวกงานช่างเชื่อมพวกเนี้ยดีเลย เป่าป้องกัน ป้องกันให้ มันไม่เจ็บตานึกออกไหมใช้พัดลมช่วยเป่าฝุ่นเป่า
ใช่เป่า
เวลาเราเชื่อมแล้วมันจะเป็นควัน
ใช่ ถ้าผมทำงานผมใช้เป่าเอาหมดอะ
ถ้าพอเรางานเชื่อมเราใช้พัดลมพวกนี้ช่วยนะครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราไม่ใช้พัดลม เจ็บตานะครับเจ็บตาแล้วก็มันจะเข้าตาด้วยมันอันตรายแล้วก็ควันก็เข้าจมูก
โอเคเรียบร้อย
แล้ว ลองต่อเทสอีกรอบไหมว่าลมดีไม่ดีรอบนี้
เลขอะไรบ้างใช้ไม่ได้
<laughs>
นี่เดี๋ยวค่อยประกอบ
นี่พอทำไว้อันนึงแล้วจะมีคนมา
สนใจ
สนใจทำไว้ใช้เชื่อไหมเชื่อผมไหม
เชื่อ
ร้านเชื่อมเนี่ยแน่นอนเลยเพราะถ้าใช้พวกพัดลมพวกนี้
ตอนนี้พัดลมหมุนกลับด้านอยู่นะครับ
หรือว่าพาไปทำพลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้นะ
เสียบ
พลังงานลมไม่ใช่แสงอาทิตย์โอเคจัดดู
เสียบนะครับตรวจสายไฟเรียบร้อยแล้วไม่มี spark ปื๊ด
ดูว่าแรงดีไหม
ดูแรงลม
ฟังเสียงครับ
นี่แรงลมดีกว่าเดิมครับเพราะว่าไม่มีอะไรมาบังข้างหลังมัน
ใช่ไหมแรงลมดีกว่าเดิม ถึงไหมประมาณนี้
ถึงประมาณ3 เมตรแล้วนะ
โอเคนะครับ หลังจากการปล้ำอยู่พักเติบนะครับ ก็ได้ไปมาพัดลมจากเอกอะไรมาพัดลม ก็ขอจบแค่นี้ นะครับ ทำแอร์ให้เป็นพัดลมนะครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอเทคนะครับผู้สนับสนุน อย่างไม่เป็นทางการนะครับบริษัท อะไรเอเทคเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดนะครับ ผู้สนับสนุนอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ที่ เป็นผู้สนับสนุนคลิปนี้นะครับ เอเทคเขาทำธุรกิจอะไรนะ
ธุรกิจเครื่องหยอดเหรียญซักผ้า สะดวกซักธุรกิจสะดวกซัก
ครับผม ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อ
ต่อก็ตามทำลายของ
ทางไหน
ATEC ได้โดยตรงเลยครับ
ครับใครจะ
พิมพ์คำว่า ATEC Technology ก็ ค้นหาเจอครับหรือไม่ก็ติดต่อผ่าน
ซัพพลายเออร์
สปายแล้วก็ ติดต่อผ่าน YouTube ของช่องนี้เลยครับ
ครับ ก็สำหรับใครที่ สนใจธุรกิจสะดวกซักนะครับ ลงทุนกี่ล้านนะเบื้องต้น
ก็เบื้องต้นนี้ประมาณหลักแสนครับหลักแสนก็ไปได้นะครับ
เอาไม่ถึงล้านนะ ครับ น่าจะขายได้สักตัวยัง
ก็
สักชุดยังที
ยังเลยครับ
นี่เป็นเซลล์เอเทคนะครับเซลล์เอเทคนะครับบริษัทเอเทคนะครับ ก็ งานของส่วนของเอเทคนะครับ ก็เป็นงานติดเครื่องผ้าหยอดเหรียญอัตโนมัติ รุ่นเขาเรียกอะไร
ฝาหน้า
ฝาหน้าครับประมาณฝาหน้านะครับชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่เครื่องอบผ้านะครับ
ชุดใหญ่ เครื่องผ้า
อบผ้า
อุตสาหกรรม
เครื่องเป็นตระกูลเครื่องผ้าอุตสาหกรรมนะครับที่ว่า เป็น24 ชั่วโมงครับตัวใหญ่ชุดใหญ่นะครับไม่ใช่ชุดเล็กนะครับ ก็ลงทุนหลักแสนกันคิดว่าเป็นหลักล้านหลักไม่ถึงล้านก็ได้นะ
ก็แล้วแต่จำนวนของเครื่องตู้อบตู้ซัก ถ้า ก็ประมาณหลักแสนต้นๆ200,000กว่าก็ได้แล้ว
ก็ส่วนของอาคาร
ทั้งรวมทั้ง built-in ด้วย
บิวอินเป็นผนังมันมีหลายแบบใช่ไหมใช่แล้วแต่เลือกใช้
ใช่แล้วแต่ก็คือประมาณนี้
ราคาครับ เดี๋ยวเทน้ำมันเก็บไว้ใช้ก็ได้ แล้วก็จบเอาขึ้นรถ